เด้อพี่น้องครับ ส่วงท้ายว่าได้ท้ายให้เบิ่งตอนเห็นครับ สั่นตอกพี่น้องเอ้ย สั่นตอกเห็นครับนี่ครับ ฝีมือสั่นตอกแล้วก็เอา บังกระพูเขายิ่งครับพี่น้อง
มีบางกระพูว่างอยู่ไหม
บังกระบังกระพู พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับตอกครับ
มีบางกระพู มีบางกระพู
นี่ครับ
แวะมาเอาเนี่ย คือไม่ใช่บอก
อ่ะ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับเดี๋ยวมื้อแลงนี่นัดกันไว้ครับอ้ายครับสิว่าไปสั่นตอกให้ว่าอ้าย
แม่นแม่นแม่นครับจะไปเจิมตอกไม้น้ำนะเป็นไดนี่
นี่ตอกให้ไหมครับพี่น้องเอ้ย สั่นตอกแล้วครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ พอบริติดไหม เดี๋ยวเจอกันมื้อแลงครับสั่นตอกแน่นอนครับใส่ตอกมีจักอันไหนเฮ็ดไว้
สองครับสองอันครับสองอันสองอันนี่ สิไปเจอเบิ่งมาเลี้ยงนั่นสิเป็นไดมาเลี้ยงมันสิผ่านหรือบ่ผ่านมันสิเข้าจังไดนี่
ครับผม
เขาปวดเลย
รอเบิ่งเด้อครับเด้อรอชมเบิ่งเด้อมาเลี้ยงเด้อสิสิผ่านหรือบ่ผ่านเสียมันหรือบ่มาโปรดติดตามนะครับ
ครับ ติดตามมั้งครับ ครับผม
นี่เห็นไหม
ติดตามยาวๆเลยพี่น้องนะ เด้อพี่น้องครับ ส่วงท้ายว่าได้ท้ายให้เบิ่งตอนเห็นครับ สั่นตอกพี่น้องเอ้ย สั่นตอกเห็นครับนี่ครับตัวมัน
โอ้ยเลือดเบิ่งเลือดบ่ บ่เห็นเลือดเนาะ
นี่ครับ นี่พี่น้อง ฝีมือสั่นตอกแล้วก็เอา บังกระพูเขายิ่งครับพี่น้อง
มีบางกระพูว่างอยู่ไหม
บังกระบังกระพู พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับตอกครับ
มีบางกระพู มีบางกระพู
นี่ครับ
นี่ตัวนี้นะบัง
ของแท้ครับ
บังกระพูเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไรพันสุนัย
ทั่วที่จอดครับมัน ตัวเดียวบ่อยู่นะครับมาครับตัวนี้
บุยบุยมาหลายคนเลย
มีตัวหน่อยหามาอีกวันจะข้าววันครับพี่น้องครับ
จะขอจะข่าวกัน
อืม ถามมึงอีกก่อน
ไปซื้อน้ำกินได้อยู่น้ำมา
ติดตามเลยพี่น้องเด้อนี่ตอกเฮาครับ
ว่า
ตัวแรกครับตัวแรกของทีมทีมงานวันนี้มาสัตว์ต่อครับ
เทียเรื่องทีมงานสั่นตอกเฮ็ดตอกเองครับไอ้นั่นเพิ่นเฮ็ดตอกไว้
หิวน้ำ หิวน้ำ
ตอนแรกที่ว่าถ่ายไอ้คลิปเริ่มต้นหัวคลิปก็คือมีไอ้นั่นเนาะพี่พี่น้องเนาะแต่ไอ้นั่นเพิ่นติดงานเพิ่นก็เลยพา สมุนพาทีมงานเฮาผ่านสุนาย
พานบุญ
พี่อ้ายกึมผ่าน
พานบุญ
บุญเทียนครับแล้วก็ผ่านปุ๋ยมานำกันครับนี่ครับ
บุญเทียนพานบุญทั้งว่า
หูจูดใหญ่ครับ
พานปุ๋ยอยู่ข้างหลังครับนี่พานปุ๋ยอยู่ข้างหลังคนน่ะ
หนึ่งแต้มครับบ่ผิดครับการเป้าหมายครับสั่นตอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
มามาครับถ้าเบิ่งติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องไปส้นเช้าเน็ตเฮา
นี่ก็ใส่กรงไว้ประมาณ สิบสามกรงประมาณสิบสามกรงครับ
เจ้าหนูบ่เข้ากรงครับพี่น้องตอนนี้
หนูบ่เข้ากรงครับแต่หนูนี่แลนทั่วทงเลยครับ
แต่ออก ออกแลนทั่วทีบเลยครับเดี๋ยวนี้
ครับผม
บ่วงกับผ่านอยู่ผ่านบ่วงผ่านบ่วงผ่านบุญมาหลายหลังแล้วครับเดี๋ยวนี้ ผ่านผ่านบุญมันยังเครียดอยู่
มานำกันสาม
ว่าต้องแก้มือให้ได้ว่าซั่นว่า
สามทหารเสือครับพี่น้องครับไอ้ลุงกุ้ยคนเก่าครับ
ผ่านปุ้ยครับ อย่าขึ้นมาอย่ามันยองยังมาอย่ามันแนมรถละ
ติดตามยาวๆกันไปเลยพี่น้องเด้อ
มองยังมาก็แนมรถหมอเออเจ้า
แล้วค่อยติดตามตอนนี้มันสอบว่าจะมายามกงอีกครับเพราะว่าคืนนี้เขาสั่นตอกพี่น้องครับ
เจ้าเขาบ่แนมบ่คนเนี่ยเขาดีเขาแนมรถด้วย
เอา จะได้กับหมาเนื้อพี่น้องครับแต้มเนื้อครับ โอ้
หาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ
อยากหากินครับเนาะพี่น้องเนาะเอาติดตามยาวๆกันไปครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ครับ
ผ่านสุนัย ได้ยังมาละไอ้
โอ้นี่ครับนายเขาเสียน
นี่ครับไปปลาดักหนูมาพ่อต้นพักเสียนเสียวในพักเสียนไว้ละคันส้มขันสมเด้อพี่น้อง
ตีก้า ไว้จะขั้นชม ไว้จะขั้นชมไว้จะขั้นชมครับ กินเองครับกินเองเลยครับติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลูกทางขางกำแพงครับขั้วข้างบ้านนี่แหละครับ
อ่าแม่ครับ เดี๋ยวที่หัวครับขั้วข้างบ้าน
คอยติดตามด้วยว่าเฮ็ดต้มผักเสียนนี่ครับ
เออนี่ละถามเบื้องในมันจะเกิดตอนไหน กินกับปนกับแก้วบ้านเฮาครับ
บ้านสุนายสิเฮ็ดผักเสียนพี่น้องเอ้ยนี่แหละต้นผักเสียน
วิธีอีสาน ถ่ายง่ายนะ
หลายๆท่านอาจจะไม่รู้เนี่ยครับต้นแก่เสียวในแก่ๆมัน ลงครับพี่น้องเนี่ย
แล้วก็ผู้เฒ่าผู้อาจสิมาก่อนห้ามบ่มานะครับเขาจะปลูกกระใสว่าหลาย
เอาในผักเสียนห้วยครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ เสียงดังปกปกรบกวนทางหลังบ่แม่นหยังครับตำเครื่องขัวหนูครับผ่านปุ๋ยเพิ่นเฮ็ดตำเครื่องขัวหนูครับอ้อมหนู
ตำเครื่องออมหนู เอ้ยเจ้าที่เอ้ยเดินทางลูกหลานเขาอยากเขากินน้ำ ไปปลูกผักเขาอยากได้กิน เอาละขออยากกินเด้อมันงามเด้อบ้านนี้
นี่ครับเบี้ยผักเสียนครับ ขั้วข้างบ้านปลูกข้างกำแพงพี่น้อง
อืม ขอกินน้ำเจ้าเขานี่น้ำเนี่ย ปลูกผักปลูกหญ้าขอกินน้ำเพิ่น สิเกิดบ่
สิเกิดบ่บ่เกิดบ่เบี้ยก็แก่แล้วในก็แห้งครับ
เกิดบ่เพียงเลย นี่ก็แห้งแล้วครับลำกัน
คอยติดตามมาครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิคั่นสมผักเสียนข้างครัวให้เบิ่งครับพี่น้องครับ
ให้มันแตกขึ้นมาก่อนนะ
ให้มันแตกขึ้นมาก่อนครับ
จะว่ากันตัว
บ่ผิดหวังแน่นอน้
โอ ยทีทีเดียวเลยวันนี้ ตัวใดเกิดตัวใดยังก็เอา
อ่าแล้วจังได๋ค่อยติดตามเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเดี๋ยวเราสิไปยามกรงหนูคือเก่าครับที่ว่า
ไม่ใช่มันก็แตกเขาจริง
เพราะว่าเราไปสั่นตอกมาเนี่ยครับว่าเฮ็ดอยากเฮ็ดกินได้ส้มผักเสี้ยนได้กกผักเสี้ยนแก่ในผักเสี้ยนแก่มา
นี่
ห้วยข้างครัวข้างบ้านเรานี่ครับข้างกำแพงครับ
มาหาผู้เดียวนี่
มื้ออื่นเช้าค่อยว่ากันเด้อแล้วก็อย่าลืมท่านผู้ชมค่อยติดตาม
กด subscribe
ต้นผักเสี้ยนครับพี่น้อง เอาลง ข้างบ้านแล้วเอาครับคอยติดตามครับ
มือวันพฤหัสวันพฤหัสพอดีมือปลูกผักงาม
พันพฤหัสมือปลูกผักงามผมว่าผ่านสุนายว่าครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยครับพออยากเขากินนะเพิ่นผู้เฒ่าแต่พอแต่แม่ภาษาพ่อแม่พัดปลูกอยู่แล้วครับ
พี่น้องครับ
ไปมันไหม
บรรยากาศยามมื้อเช้าตีห้าหกสิบเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้องที่ได้จะได้ใส่อยู่ บ่เขา บ่นั่น
โอ้มายามกงครับหลังจากสั่นตอกเมื่อคืนบ่ลั่น บ่เข้าครับพี่น้อง ฝนตกครับตีห้าหกสิบ
มาดูจากพวกผมพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศยามเช้าครับตีห้าหกสิบ
ได้บ่
นั่นครับพี่น้อง มาตั้งปากขวยว่าเขาครับอูจูดแล้วโอ้
เชียร์บ่มึงผู้ใด
เออครับเขาจนได้ครับ
ผู้ใดนี่ครับ สวัสดีทุกท่านชาวเน็ตได้แต้มหนึงแล้วครับ
แต้มหนึ่งเลยครับ
เห็นบ่เสียบ่
ภูมิใจนำเสนออีกแล้วครับพี่น้อง
เสียบ่เสียบ่ตั้งขวยบ่เขาต้องตั้งไว้จังซี่จังวะ
แม่นครับบ้านจุนายเพิ่นเอา
นี่ลิ้นกันนี่
ใส่ไอ้สู้ได้
พี่น่ะ
อู้อูจูดใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
ไปเอาอันนี้ละแล้วมาเอาเข้า
นี่ครับ
เดี๋ยวผัดปลาก็ปิ้งเล็กๆแจกกันนะ
แต้มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปไป
แล้วไปติดตามอีกกงอยู่นี่สิบสามหลังครับ
ลงใส่
เอาพี่น้องครับถือบ่วงครับหนูถือบ่วงพี่ใหญ่ใส่ ใส่ใส่ใส่
มองคอยใส่นะ
ใส่ เอาถือบ่วงครับอุ้ยเข่าหนากงพี่น้องเอ้ย ถือบ่วงครับถือแค่หลังอ่ะ หึ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ครับ
มันแก้มากัน แก้มากันเลยคือ
อูจูดใหญ่ไหมครับ
โอ้ยหามเอ้ย
นี่ใส่กรงไว้นี่ครับ
มันสิ
มันสิเข่ากรงมาจากออกถือบ่วงครับ
มาถือบ่วงก่อน
ถือบ่วงก้อนพี่น้องเอา
เดี๋ยว หลังนี่หายวะกำลังหลังแกมานี่แล้วมีหลังหนึ่งอยู่นี่เห็นบ่นี่
พี่
มีบ่หลังหนึ่งเห็นบ่นี่
พี่หูมันพี่หูหนึ่งนี่สิ
มีบ่หลังหนึ่งอยู่นี่เห็นบ่ บ่ นี่หลังหนึ่งนี่
โอ้ถือลังนั่น
โอ
อืมหลังนั้นมันแก้เข้ามา
พี่น้องเอ้ย ถือบ่วงอูจุดใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับโอ้ย
ดูข้างใครครับพี่น้องครับ
สวยบ่
เดี๋ยวขาก่อน เพีย
โอ้ยครับพี่น้องครับ
นี่
สมใจมากพี่น้องเอ้ย
อีหลังนึงอยู่ใส่ บ่หลังนึงอยู่ใส่
สองแต้มครับ เช้านี้สองแต้มครับ
ใส่อยู่ไหนอยู่ใส่
กระเดี่ยวกระเดี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ละนี่ละนี่ละเอาอย่างอย่างแค่มา
ถูกบ่วงครับ
ล้างกระถ่ายได้บริบอกจ้ะ
สรุปว่ามื้อนี้สามแต้มพี่น้องเอ้ย บ่ผ่าที่เราครับหาอยู่ก็ได้อยู่หากินก็ได้กินครับ ตำนานอีสานสถานีความสุขครับพี่น้องครับ
ไปลง
กงสิบสามหลัง
ไปห้องเรากันเออถึงห้องเรากัน
บ่วงหกหลัง
วงแบบ
เขากงสองโต ถือบ่วงตัวหนึ่งแล้วก็สั่นตอกเลยตัวหนึ่งครับพี่น้องเมื่อคืนสั่นตอกเลยตัวหนึ่ง เอาครับสำหรับมื้อนี้ครับ
หลังนึงเนาะ
ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับพี่น้อง
ที่จะนูของเมือง ยังดีไปอย่าง
เป็นกำลังแรงใจครับ พี่น้องกันมาอีสาน
อันนี้ความสุข
สถานีความสุขว่าความสนายมา
อันนี้ความเมา
สำหรับมือนี้ภูมิใจนำเสนอครับ
โอ้ยไปขัวมันหลด
ฝากเข้ามาชมแล้วฝาก กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปหน้า พบกันใหม่นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ